เสียงเปียโนบรรเลงคลออยู่ในห้องซ้อมบัลเล่ต์กว้างขวาง กระจกเงาบานใหญ่สะท้อนภาพร่างของชายหนุ่มผู้เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม เขาชื่อธันวา อายุ ยี่สิบสาม ปี นักเต้นบัลเล่ต์มากความสามารถ ดวงตาเขาฉายแววตั้งใจทุกครั้งที่ปลายเท้าสัมผัสพื้นไม้ ธันวาเริ่มเต้นตั้งแต่อายุแปดขวบ แรงบันดาลใจมาจากการพาไปดูการแสดง สวอนเลค ครั้งแรกกับแม่ ตั้งแต่นั้นมาเวทีคือโลกทั้งใบของเขา ทุกเช้าเขามาถึงสตูดิโอก่อนใคร ทุกค่ำเขากลับบ้านเป็นคนสุดท้าย ครูฝึกบอกเสมอว่า ธันวา นายเกิดมาเพื่อเต้น ปีนี้คือโอกาสสำคัญ เขาจะลงประกวดเวทีบัลเล่ต์นานาชาติ รางวัลชนะเลิศคือ บัตรเชิญเข้าร่วมคณะบัลเล่ต์ชื่อดังในยุโรป ความฝันที่รอคอยมาตลอดกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ต้องแลกกับการฝึกอย่างหนัก จนแทบไม่มีเวลาพัก ธันวาฝึกหมุนตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาฝึกกระโดดจนเหงื่อท่วมตัว ข้อเท้ารู้สึกตึง แต่เขาไม่ยอมหยุด อีกครั้ง แค่อีกครั้งเดียว เขาพึมพำกับตัวเอง เพื่อนร่วมทีมเตือนว่าให้พักบ้าง แต่ธันวายิ้มแล้วตอบ เวทีไม่รอใคร เย็นวันหนึ่ง ก่อนการประกวดเพียงสองสัปดาห์ เขากำลังซ้อมกระโดดต่อเนื่องหลายท่า เสียงเปียโนดังขึ้นอย่างเร่งเร้า เขาเหยียบปลายเท้าและกระโดดสูง ทันใดนั้น เสียงกรอบดังขึ้นที่ข้อเท้า ร่างเขาเสียหลักล้มลงกระแทกพื้น ความเจ็บปวดแล่นวาบขึ้นจนหายใจไม่ออก เพื่อนและครูฝึกรีบวิ่งเข้ามา ธันวาหน้าซีด เหงื่อท่วมตัว อย่าขยับ ครูฝึกสั่ง รถพยาบาลถูกเรียกมารับทันที ระหว่างทางไปโรงพยาบาล เขาหลับตาแน่น ภาพเวทีและไฟสปอตไลต์ยังวนเวียนในหัว ผมต้องแข่งให้ได้ ต้องแข่ง เขาพึมพำเบาๆ ผลเอ็กซเรย์ออกมา เส้นเอ็นข้อเท้าฉีกขาดรุนแรง หมอถอนหายใจ คุณต้องพักยาว อย่างน้อยหกเดือน ธันวานิ่งไปเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แล้วผมยังเต้นได้ไหม เขาถามเสียงสั่น หมอเว้นจังหวะก่อนตอบว่า คุณอาจกลับมาเต้นเพื่อสุขภาพได้ แต่ไม่ใช่ระดับแข่งขัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจ หลังออกจากโรงพยาบาล ธันวากลับไปที่สตูดิโอ เขามองเวทีซ้อมว่างเปล่า เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทีมยังดังอยู่ในความทรงจำ แต่เขาไม่สามารถยกเท้าขึ้นเต้นได้เหมือนเดิมอีก คืนนั้นเขานั่งในห้องเงียบๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ความฝันสิบห้าปีจบลงเพียงเสี้ยววินาที เขาเริ่มหลีกเลี่ยงสตูดิโอ เริ่มปฏิเสธทุกการนัดพบเพื่อน แม่พยายามปลอบ ลูกยังมีค่าในแบบของลูก แต่ธันวาส่ายหน้า เขาไม่มีค่าแล้วถ้าไม่มีเวที เวลาผ่านไปหลายเดือน ข้อเท้าเริ่มดีขึ้น แต่หัวใจยังไม่ฟื้น วันหนึ่งเขาได้รับข้อความจากครูฝึกเก่า มาช่วยฉันสอนเด็กๆ หน่อยได้ไหม ขาดคนดูแล ธันวาลังเล เขากลัวว่าจะเจ็บปวดที่ต้องเห็นการเต้นอีก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไป เด็กๆ ในชุดบัลเล่ต์สีชมพูยิ้มต้อนรับ เสียงหัวเราะของพวกเขาเบิกบานจนหัวใจอุ่นขึ้นเล็กน้อย ธันวาเริ่มสอนท่าพื้นฐาน หลังตรง ปลายเท้าชี้ออก ดีมาก เขาเดินปรับท่าทีละคน เด็กหญิงคนหนึ่งยิ้มกว้าง ครูธันวาสอนหนูหมุนได้ไหมคะ เขาหัวเราะเบาๆ ได้สิ วันนั้นเขารู้สึกถึงความสุขที่หายไปนาน การได้เห็นเด็กๆ เต้นอย่างสนุกคือเวทีอีกแบบหนึ่ง เขาเริ่มมาสอนทุกสัปดาห์ จากช่วยสอนกลายเป็นครูประจำ เด็กๆ หลายคนเริ่มเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วันประกวดเล็กๆ ในโรงเรียนมาถึง ธันวานั่งดูจากข้างเวที แสงไฟสาดส่องเด็กๆ ที่เต้นด้วยหัวใจ น้ำตาเขาคลอ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะภูมิใจ หลังการแสดงเด็กๆ วิ่งมากอดเขา ครูธันวา หนูได้รางวัลเพราะครูเลยค่ะ คำพูดนั้นอบอุ่นกว่ารางวัลใดๆ ธันวารู้แล้วว่าแม้เขาจะไม่ได้เป็นนักเต้นระดับโลก แต่เขาสามารถสร้างนักเต้นคนอื่นให้ก้าวสู่เวทีแทนได้ ความฝันของเขาไม่ได้ตายไป มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ เวทีในใจเขายังคงสว่างไสว และทุกจังหวะก้าวของลูกศิษย์ คือเสียงปรบมือที่ก้องอยู่ในหัวใจตลอดไป